สวัสดีค่ะ รายการ ChangeTutor ตอนที่ 41 นะคะ วันนี้หวานมาในหัวข้อเรื่อง ชีวิตเราเป็นไปตามดวงจริงหรือ เพื่อที่จะทดสอบสมมติฐานนี้นะคะ หวานแบ่งการทดลองของหวานเนี่ยออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 คือการอ้างอิงบทวิเคราะห์ดั้งเดิมของโหราศาสตร์จีน ส่วนที่ 2 คือ การอ้างอิงบทวิเคราะห์ใหม่โดยตัวหวานเองนะคะ ผ่าน FASTEn Model ซึ่งการทดลองนี้เกิดขึ้นช่วงวันที่ 22-27 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยหวานสร้างแอปพลิเคชัน FASTEn Model ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนของการใช้คำทำนายแบบโหราศาสตร์จีน 7 ข้อ โดยที่เป็นเรื่องที่ผู้เข้าร่วมสามารถตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ได้ตัวเองได้ เช่น พฤติกรรมในวัยเด็ก ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองต่อบุคคลรอบข้างนะคะ แล้วก็พฤติกรรมการทำงานค่ะ ในส่วนที่ 2 ก็คือเป็นภาพ FASTEn Model ที่มีการตีความแบบอัตโนมัติโดยหวานเอง และก็มีคำแนะนำที่อ้างอิงจากประสบการณ์ทำงาน 20 ปีของหวานเองนะคะ ผลปรากฏว่ามีผู้ทดลองใช้ประมาณ 600 กว่าท่าน หลังจากคัดกรองข้อมูลที่ซ้ำข้อมูลที่เสียออกไปเนี่ยก็เหลือ 500 กว่าท่าน ในนี้ค่ะ มีคนตอบว่าจาก 7 ข้อนี้ถูกเกิน 50% หมายความว่าถูกเกิน 4 ข้อขึ้นไปนะคะ 80% ค่ะ และเมื่อเรามาดูผลในแง่ของคนที่บอกว่ามีความแม่นยำเกิน 70% ขึ้นไป ปรากฏว่ามีอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ นั่นก็เป็นการ confirm นะคะว่าเรายังควรจะเชื่อหูไว้หูสำหรับคำทำนายของหมอดูนั่นเองค่ะ และเมื่อเจาะลงไปในระดับอาชีพ มีความน่าสนใจค่ะ ที่พอเราแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และกลุ่มที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ หวานพบว่ากลุ่มที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย คือกลุ่มของคนที่ทำอาชีพทหาร ตำรวจ พยาบาล NGO นะคะ ในอีกส่วนหนึ่งค่ะ กลุ่มที่เกินค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เป็นกลุ่มของคนที่ทำอาชีพอิสระ เช่น เป็นนายหน้า เป็นตัวแทนประกันนะคะ เป็นหมอทนาย เป็นนักบัญชี มาในส่วนที่ 2 ค่ะ มีผู้ตอบแบบสอบถามกลับมานะคะ ประมาณ 10% ของกลุ่มที่เข้าร่วมทั้งหมดค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือคนส่วนใหญ่ของกลุ่มนี้เป็นคนที่มีการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรี นั่นก็คือปริญญาโทหรือปริญญาเอกขึ้นไปนะคะ มองว่า FASTEn Model สามารถทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมการทำงาน แล้วก็มองว่าบทวิเคราะห์อัตโนมัติของหวานและก็คำแนะนำที่สะท้อนการทำงานเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาค่ะ การทดลองนี้สำหรับหวานนะคะ สะท้อนอะไร สิ่งที่หวานสรุปนะคะ นั่นก็คือว่าในโลกปัจจุบันค่ะ ได้แตกต่างไปจากวันเวลาในช่วงการเกิดขึ้นของโหราศาสตร์จีน แล้วก็มีวิวัฒนาการมากมาย มีรูปแบบของอาชีพหลากหลาย ซึ่งทำให้ คำทำนายพื้นฐานของ ดวงจีนเนี่ยไม่สามารถสะท้อนความเป็นจริงได้อีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกันค่ะ แก่นของโหราศาสตร์จีนเนี่ยยังคงมีประโยชน์ ในการทำให้ คนเราสามารถเข้าใจพฤติกรรมการทำงานของตัวเองได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในกลุ่มของคนที่มีการศึกษาสูง ที่ยังจำเป็นจะต้องทำงานในองค์กร ที่ตนเองไม่สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่แล้วเนี่ย FASTEn Model เป็นวิธีหนึ่งของการช่วยให้คนเหล่านั้นได้รู้จักตัวเอง แล้วก็เลือกค่ะว่าจะเป็นตัวเองต่อไป หรือจะลองปรับพฤติกรรมตัวเอง ตั้งเข็มปรับทัศนคติของตัวเองในการทำงานสมัย เพื่อให้ชีวิตการทำงานของตัวเอง ราบรื่น หรือประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อต้องทำร่วมกับคนอื่นค่ะ